สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นกลุ่มนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศูนย์สุพรรณบุรี วันนี้จะมาบอกวิธีการทำไวน์สาเกเมลอนกันค่ะ
อันดับแรกนะคะ เราเลือกลูกเมลอนมานะคะ แล้วก็นำมาปอกเปลือก
เมื่อปอกเปลือกเสร็จแล้วเราก็นำเมล็ดนะคะ แยกออกจากตัวเนื้อค่ะ หลังจากนั้นเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ
เมื่อเราหั่นเมลอนเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำเมลอนใส่โหล ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะนำน้ำตาลนะคะ ลงไปเคี่ยวกับน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้ได้เลย เราจะใช้น้ำตาลนะคะ 1 กิโลกรัมต่อน้ำ 3,000 นะคะ มิลลิลิตร เมื่อเราเทน้ำตาลลงไปนะคะ เราจะเคี่ยวน้ำตาลนะคะ จนละลายแล้วก็จนกว่าจะเดือดนะคะ
เราก็ตักน้ำตาลมาส่วนหนึ่ง มาผสมกับยีสต์ เป็นการปลูกยีสต์เพื่อดูประสิทธิภาพการทำงานของยีสต์ ใช้เวลาประมาณ 5 นาที เมื่อยีสต์ขึ้นฟูเราก็นำไปผสมกับถังที่เตรียมไว้กับเนื้อเมลอนที่หั่นไว้ หลังจากนั้นนำน้ำตาลที่เคี่ยวไว้ เทลงในถัง
เมื่อเราเทผสมแล้วเราก็คนให้มันเข้ากัน เพื่อให้ยีสต์ทำงานนะคะ เมื่อคนเข้ากันแล้วเราก็ปิดฝา แต่ว่าไม่ต้องปิดให้สนิทนะคะ เราจะปิดแค่แง้มๆไว้นะคะ เพื่อจะให้มีอากาศนะคะ เพราะว่าเวลายีสต์ไปโดนกับน้ำตาลนะคะ มันจะเกิดเป็นฟองแล้วก็จะมีเป็นแอลกอฮอล์ขึ้นมา เมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็พักทิ้งหมักทิ้งไว้ประมาณ 15 วันนะคะที่
หลังครบ 15 วันเราก็นำตัวสินค้าไวน์สาเกเมลอนนะคะ ส่งมอบให้กับตัวแทนวิสาหกิจค่ะ